วันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า ปีหกแปด ครั้งที่ ยี่สิบสอง บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ทะระมาโน ธานีปรามิหิ จทิสติยาวะชีวัง อังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนะตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขทังสักเขกาเมจารุเปคิริสิขราตเตจันตริเควิมาเนติเประเทสคาเมตรุวนาคาเนเคหาวทุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชาลธราวิสเมยขะคันธภานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรยัมปทันตาธรรมสวนากาโรยัมปทันตา ธรรมสวนากาโรยัมปทันตา บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนปมาณมคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุ ภูตสุรีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยาวหังสัมมาสมโมตริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตคุณโยควสาปวัตตังอสมิตยัมหิปิตเถวายถาตติทันเตเอกังวินาตทิตะเรสัมมสัมภเวนะโลกากถาจิตจิเรนสัพปตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอดิทุทสัทถังวินยูหิปันทิตชเนหิวิน วิชัญญารูปังโรกัมหิเกหิจิกถันจุปรัพพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายสุวีสุตังปิสมุปสตังมนสิสะ สุทธปัสสาททานังปุญญัตถิกนมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรามังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมันละโส ทานาสิทธิยาจสาตุหิอัตถกุสเล หุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมณี ยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะรตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปัสสันนจิตตาตถานุปริจริยาสถารตาจะปุญเยนะตถาสุ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัตถาปิสุวัติโหตุ โยเจถะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโรกุตราภิสมัยโยนิยโตสุโพชังตาโสป ปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุต เยปริจิตโตสุปัสสทากาโร นมสิการสิริกะคาถาโยจักขุมาโมหามราปกะโถสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวิเนโมจยันโตปาเปสิเขมังชนตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกาสนาทันจะวินยกันจะตันเตสสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายา จะวินาสเมนตุธรรมโมทโชโยวิยตาสุสัตถุทัสเสสิโรกาสาวิสุทธิมาคังนิยานิโก ธัมมัทระสทาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโหหะปทารัง อุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุสาธรรมเสนะ คุณตานุโยโค นุโคโยโลกัสสะปปูปกิสเตเชตัสสะ สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกรุณติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมม ศีลทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุบทสวดนะโมการตกะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทธสารตนัตตยสสาทุกังนะโมโอมัตกาติตาสตาสวัตุตยสาปินะโมการะปภาเวนะวิคาชันตุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนาวิธิมิโหมิเตชวาเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปินชยุงสพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาหนติ อะถะโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมาเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตาเยภุเยนะ สันนิปติตังโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยังปิเยนะ ภะคะวาเตนุปะสังคะเมยามะ อุปะสังคะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถา ภาสยามาติอาตาโขตาเทวตาเสยถาปินามาภาราวะปุริโสสมินชิตังวะบาหังภาสาระยาภาสาริตังวะบาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุนตระหิตาภะคะวะโตปุระโตปตุระหังสุ อาตาโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวายกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันติ อะถะโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโน อุชุกัมมะกังสุสารติวเนตานิขเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติอะถะโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสิเฉตวาคีลังเสตวาบริคังทิขีลังโมหะจามเนชา เตสตันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอะถะโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตเสนะเตขเมสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกังยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวเหงสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปนมาเยวะเทวตาสันนิปนิตาเหงสูง สยถาปิมาหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปนมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธภาสิสามิติ เอวัมมันเตติโขเตภิกขุภควะโตมัญจาสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมนุนกสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคีเลขพระทังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสามินา โลมหังสาวิสามโนทาตมนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิญโญปัญจสเตยตาวาวะเนกบิรวัฏเว ตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกะโรสุตวะพุทธศาสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอามนุสานัทสนังอเปเกสตามะตะขุสัทธาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสาสานังอามนุสานะมัตสุงอเปเกนันตมัตตขุงทิสาสภาบุดาหงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวิขิตวานะจักขุมาตโตมัจยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสาสายขาภุมากเบลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกมุมภิกขุนังสมิติงวนัง สัสสหสาหิมมตายขานันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกมุมภิกขุนังสมิติงวนัง สัตตาคิราติสาสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกมุมภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตามัจจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชาขหิโกเวปุลสันนิเวสนังพิญโยนางสัตตสาสังยะขานังปริรูปสติกุมพิโรราชาขหิโกโสภาคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาตตาโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสิสุโสพุทธาปิทัสสะภาโวอินทนามามาภาลาอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมทานังอธิปติมหาราชายสิสุโสพุทธาปิทัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสิสุโสพุทธาปิทัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสิสุโสพุทธาปิทัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตโถทักขิเนนะวิรุณโหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทารามานาทังสุวเนกปิรวัตเวเตสามยาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิทุจวิทุโตสาจันทโนกามสิโตจกินุคันทุนิคันทุจปานาโทโอปมัญโยตเชวสุโตจมาตาริจิตเสโนจคันทพนโรราชาชโนสโพอาคูมันจสิโขเจวะเต็มพระรูสุริยวัจสายเตจันเยจราชโนคันธภาสาราชุพิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัตถาคุณภาษานาคาเวสาราสหตสกากัมปรัสตราคูปยาคาสยาติพิยามุนันทัตระถาคุณนาคายาสสิโนเอราวนโนมหานาโคสุปะคาสมิติวนัง เยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิทิ ทิพาริชาภคีวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวนมัชฌาปิตาจิตราสุปนันติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมมากาสีพุทโธสันหายเยวาจาหิปวะหันตานาคาสุปนาสนมกาสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโตโรวสัมเวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกันชามหาพิสมาอสุรธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโตนมุจิสาสัทันสาภริปุตตานังสเพเวโรสันนามกาสันนหิตวะพนิเสนังหุพัทมุปะขโมสมโยธานิพันธันเตวิขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจยาสสาสหเมตตากรุณากายิกาคุเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสถากยาสเพทนะตวันทิโนอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติวนัง เวนทุจะเทวาสริจะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานาคาตานิปุรขิตวาคุณันทพราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสถากยาสเพนะนะตวานิโนอิติมันโตชิติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาปุเทวาชลมคีสิขาริวัทิตกาจโรชาจะอุมาจุภานิพาสิโน วรุณาสาธรรมาจะจัตตาจาเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสามณีสิโน ทัสเสเตทัสสตากายาสเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมนมานาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนาสามานามาสามานา มนุสามนุสิตมาคีตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะระคามาปะระคาอาคูเทวาวิจักขนาทัสเสเตทัสสตากายาสเพนะนะตวานิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหารุณาคูเวคณาสาสะโอทาตาไคหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขนาสัทธังมัตตาหารัคชามิสกาสยาสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวารวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมยาตุสิตายามาคันธกาจยสัสสิโนลพิตการามเสถาสุติมนาจอาสวา นิมานาติโนอาคูอัฏฐาโคปารณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวนิกายสเพนะนันตวานิโนนามันวเยนะอาคันสุเยจเนสติสาสหปุพุทธชาติมะเขลังโอคติมนามนาสาวังพระเขโมคตารังนังคังจันทังวาสิตาสิตังสุภมาปารมโตจัปุตาทิมโตสันหัง สันนังกุมารโรติโสจัสโสภาคาสมิติงวนัง สัสสะพมะโลกานังมหาพมะพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากยโยสัสสิโสทัสเสถาอิสราคูปเจกะสวะสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตสัสสเพภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอถาคณถาพันธถาเลเคนะพันธุมัทโวสมันตปริวาเรธามโวมุนจิตาโกจินัง อิติตัทธามาเสโนกันเหเสนังอเปสยิปานินันตารมหาจักสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทันยันโตสวิชิโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตันตสัพพังอภินยาววิขิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสาสนังวีตราขีปกามุงเนสังโลวันปินชยุงสเพวิชิตสังฆามาภิยติตายาสสิโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บุสมังคลสุตังอเสวนาจะภารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคารมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโส จะปุเพจักตปุญญาตาอัตตสามาปณิทีจะเอตามังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาษิตาจยาวาจาเอตามังคารมุตตมังมาตาปิ มาติอุป มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธาราสสังโฆอนากุราจกัมมันตาเอตามังคารมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจยาตกันนันจะสังโฆอนาวัชชานิกามานิเอตมังคารมุตตมัง อรติวิรติปปามัจ มัจจปานาจะสัญญโมโอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคารมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถิจักตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวัสสะสตาสมนานันตัสสนัง กาเลนะธัมมสากัญจะเอตามังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะ อริยสัจจานัทสนังนิพพานัสสจิกิริยายะ ยาจะเอตามังคลมุตตมังพุทธาสโลกธัมเมหิจิตตังยะสนะกัมปติ อโสกังวิรชังเขมังเอตามังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานะ สัพพธรรมปาริปราชิตาสัพพทาโสถิงคชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขายังวิราคังอมตังวณีตังทัยทัชคาสักยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิโหนตุอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสโถปริวันนยี สุจิง สมาธิมานันนันตริกัญญามาหุสมาธินันเตนะสโมนะ วิชตาวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตาสสาวกายเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโน โคตมสารสนัมหิ เตปิติปัตตาอมตังวิไคหารัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภเวสมิงเตขินาพิชาอวิรุณหิชันทานิพิน นิพันติ ทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหะเวชิตังสโยยาจายังอิตราปชาตัน อัตตทันสะโปปัสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหะพมุนาชิตังอปิชิตังยะกะยิราตถารูปัสสชันตุโน บทสวดเกสาปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถตุมเหมาอนุ อนุสสวนามาปรมะปรายมาอิติ กิรายมาป ปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกเหตุมา นยคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทัชฉินิ ชะคะนะขัตติยมา ภัพพรูปตายมา สมโนโน ครุยถาตุเมเห อนะ อัตตนาวชเนยยาถะอิเมธัมมา อกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคราหิตาอิเมธัมมาสัมมันตาสัมมาทินา อหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเห ปัจฉเหยยาถายะถาตุมเห อัตตนาวชเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมา นวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสัมมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเมเห อุปสัมปัชชวิหาเรยาถาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปชียอุปชีวติชีวมัปปมายุงชรูปณีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมาเรนะเปขมาโนปุญญานิกยิราถาสุขาวหานิอุปนียติชีวมัปปมายัง ชรูปณีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมามรเนเปขมาโนโรกามิสังปชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะ สังยโมวาจายะอุทาเตตสาตังตัสสะปะเปสัสสะ เปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวิมาโนปการโร ติปุญญังธัมโมหะเวรัคขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุเจเนนะคะนะทุกขติงคชันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาบทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตักติกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงวาสารนังยันติ ปัพพตานิวนานิจะอาราเมรุกขเจตยานิมานุสา พยตัชชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารนามาคามะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธาธัมมัญจะสังฆัญจะสารนังคโตจตาริเอ อริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอันติกัมมัง อริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมา นะคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคามะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคเมยานาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตัมปะหินันตังอปันตังจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทานะพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเวกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความเพียรผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหารมาตาปิอโหรตมัตตันทิตัง ตังเวภัทเทกราโตติสันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมาสกัมโยหิ กัมมาสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็น ของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนินทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจามหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมปติสัมปทะ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารนาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมฐาเนนาปมันตุภูชิตา โสทิงการนเตถวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกา ธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิอัจจะอัตตสัมภวาสังเสทชาตาอัตถโวปปาติกา ที่กานิยังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจบุครา สังโฆหนตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหตุขาตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน มุทิงสัมปุปเนยามะอุปสังอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโย ภานามาเส ปุญญาสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิธรรมเมจะตยัตถิทาวายอัญเยมัชฌตเวริโน สัตตาติทันติโรกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเจสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสตาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเคมะปะทานจัปปะโปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมีเวรตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตและเพื่อของข้าพเจ้า ขอให้จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ